สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ในประจำวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U หมายเลข 24 นะครับเริ่มแข่งขันบ่าย 2:30 น.เป็นต้นไป จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรใหม่ปตท.ทองทวีจะพบกับซุปเปอร์จิ๋วส.พงษ์อมร ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์นะครับไปทางฝั่งกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์จะพบกับบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยน ส่วนคู่รองของรายการครับเพชรตัดเพชรครับชกกันที่พิกัด 102 ปอนด์นะครับไปทางฝั่งเพชรชัยโยใต้เพชรบุรี จะพบกับเพชรฟูจินายกสร้อยเวียงยองลำพูน และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 114 ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างคีเรียนพุ่มพันม่วงไฟนี้ต้อนรับการมาเยือนของเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับคู่เอกนำรายการนี้ต่างศึกต่างสายนะครับก่อนไปดูน้ำหนักในตัวน้ำมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ประจำวันนี้นะครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักในตัวน้ำมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเพชรใหม่ปตท.ทองทวีนะครับหรือกระเป๋าริงกี้หรือเพชรสมนึก นักชกวัย 14 ปีนะครับมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรใหม่ครับรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเพชรวิเศษเล็กเพชรเกียรติเพชร จากนั้นไปชนะคะแนนพรหมลิขิตแป๊ะสาย4ที่ตะวันนาและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนซุปเปอร์จิ๋วส.พงษ์อมรกับคู่ชกวันนี้ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือแกนน้ำเงินไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคู่ปรับเก่านะครับนี่คือซุปเปอร์จิ๋วส.พงษ์อมรครับนักชกวัย 14 ปี มวยจากจังหวัดสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของซุปเปอร์จิ๋วมีชนะคะแนนเพชรโพชัยเกียรติจอมบึงนะครับ จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับ เพชรใหม่กระเป๋าริงกี้ที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นครับชนะคะแนนฟอร์จูนรถสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมกราคม 69 ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์นะครับเป็นคู่มวยชุดดาวรุ่งเวทเล็กๆ100 ปอนด์ร้อนวิชาน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเพชรใหม่นี่มาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับลายนี้สูง 160 เซนติเมตรนะครับ ปล่อยๆนี่ 47 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นู่นเลยครับเพชรสมนึกที่101ส่วนคู่ชกทางด้านซุปเปอร์จิ๋วนะครับมาขึ้นชั่ง 101.3 นะครับลดไปปอนด์กับอีกจุด3นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 155 เซนติเมตรปล่อยๆ 46 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาเพชรใหม่จะดูได้รอยกว่าดูได้ใหญ่ดูได้เปรียบช่วงนะครับ ขณะที่เนื้อตัวนี้ก็ดูเป๊ะดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็ใกล้เคียงกันคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับเพชรใหม่นี่ก็เป็นมวยรูปร่างดีครับเดินเสียบเดินแทง บูสู้นะครับรายนี้เข่าแหลมแทงลึกเลยครับช่วงหลังก็ฟอร์มสดครับชนะมาตลอดอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านซุปเปอร์จิ๋วครับรายนี้เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาวงนอกดักเตะดักต่อยวงในไล่แขนแทงสู้นะครับอาวุธมวยนี่ใช้ได้เลยครับมีทั้งนอกมีทั้งในทักษะมวยก็ดูดีด้วยนะครับแต่ว่าช่วงชกจะสั้นกว่านิดหนึ่งนะครับ คู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อเดือน พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับแพ้ชนะกันมาที่อ้อมน้อยแห่งเนี่ยครับฝ่ายนั้นก็คู่ขี้สูสีเบียดกันเอียดอานเลยครับผัดกันได้ผัดกันโดนนะครับสุดท้ายท้ายสุดเป็นทางฝั่งทางด้านเพชรใหม่ครับตัวใหญ่กว่าและทำ เห็นทำชัดครับเป็นฝ่ายชนะไปฝ่ายนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับคู่เปิดของรายการครับคู่นี้เป็นรุ่นใหม่ๆชุดดาวรุ่งนะครับต้นกล้าพันธุ์ดีอนาคตไกลด้วยกันทั้งคู่เมื่อเป็นเรื่องกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนนะครับอย่างทางด้านเพชรใหม่นะครับเดินอัดเดินเบียดชนตื้อถึงตัวนะครับเข่าในของเพชรใหม่นี่แกจับล็อกเหนียวเลยครับแล้วขยันยกขยันเสียบด้วยไฟนี้ก็เหมือนเดิมครับได้รอยได้ใหญ่เบียดไปเบียดมาจังหวะยกจังหวะเสียบนี่ดูว่าลูกเล็กลูกใหญ่ปะทะกันไปเนี่ยน่าจะมีผลนะครับคู่ที่ของรายการครับออกชอบที่เพชรใหม่ปตท.ทองทวีมองดูว่าชนะซุปเปอร์จิ๋วส.พงษ์อมรนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านซ้ายมือก่อนครับนี่คือกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับ นักชกวัย15 ปีนะครับดาวรุ่งจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ผลงานฟอร์มหลังของกะเหรี่ยงไทยนะครับรายนี้ก็มีชนะน็อกที่4นะครับคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่ดอนเมืองจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรทรงหมิงสิทธิ์คุณมะนะครับที่โคราชแล้วก็หลังจากนั้นครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนภาค 9พอรัชกิจปราการนะครับที่อรก3นนทบุรีเมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของทางด้านกะเหรี่ยงไทยนี่ก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในศึกจิตเมืองนนท์แล้วก็มวยดีวิถีไทยนะครับส่วนผู้ชกทางขวามือครับตอนนี้คือบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนนักชกวัย 17 ปีมวยจากสระแก้วนะครับผลงานฟอร์มหลังของบิ๊กบูมนะครับมีแพ้ แตกยก3นะครับเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่4นะครับที่อุดรนะครับในศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์พฤศจิกายน 68 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเข้ามาเมืองกรุงมาชนะคะแนนโรเบิร์ตสอยิ่งเจริญการช่างที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคม 68 ที่ผ่านมานะครับชกอยู่รอบค่ำนะครับวันอาทิตย์ช่วงที่2นะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เวทพิกัด116 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ากะเหรี่ยงไทยนี่น้ำหนักมาต่ำกว่าพิกัดนะมาขึ้นชั่ง 114.6 ขาดไปปอนด์กับอีกจุด4เลยนะครับขาดไปปอนด์กว่าครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง160 เซนติเมตรนะครับและนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอเพชรสุทธิพงษ์ที่เชียงใหม่ส่วนคู่ชกทางด้านบิ๊กบูมนะครับมาขึ้นชั่ง 116.8 ลด 0.8 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรเก็บตัวอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูบิ๊กบูมครับจะเหลื่อมๆกว่านิดนึงนะครับเนื้อตัวนี่บิ๊กบูมมาแน่นมาเปี้ยมาเป๊ะเลยครับขณะที่กะเหรี่ยงไทยเนื้อตัวก็มาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับกะเหรี่ยงไทยนี่เป็นประเภทบูสู้นะครับ fighter เดินเตะเดินต่อยเตะนำปล้ำตีเข่าในแข็งแกร่งและเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับเชิงชกนี่ก็คล้ายๆกับพี่ชายของเขาครับนั่นก็คือเจริญสุขบุรณามวยไทยพี่ชายของกะเหรี่ยงไทยเจริญสุขนี่ระดับแชมป์บิ๊กแอร์ราชดำเนินเลยนะครับส่วนเจ้ากะเหรี่ยงไทยรายนี้ก็เป็นขวัญใจครับเป็นซุปตาของรายการมวยดีวิถีไทยนะครับไฟนี้ก็ข้ามศึกข้ามห้วยมาดวลกับบิ๊กบูมนะครับ ส่วนคู่ชกบิ๊กบูมครับรายนี้ก็เป็นรุ่นพี่เป็นมวยขวาการแรงการชนบุกบูเขาในก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับรายนี้ก็สู้ดีมีโต้มีเถียงครับได้เก่านะครับแล้วน้ำหนักจะดูว่ามาสวยกว่าด้วยนะครับเมื่อช่วงเช้าแต่ว่าบิ๊กบูมนี่จะต้านความดุดันของกะเหรี่ยงไทยไหวไหมก็ต้องมาดูกันนะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับ มวยดีวิถีไทยปะทะ เกียรติเพชรนะครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านกะเหรี่ยงไทยนะครับผู้มาเยือนครับรายนี้เตะนำปล้ำตีเข่าในของกะเหรี่ยงไทยนี่จับล็อกรัดเลื้อยฟัดไปเรื่อยกะเหรี่ยงไทยเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งชกยิ่งแรงนะครับรายนี้ประเภทบูสู้5ยกมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทียืดเยื้อไปแล้วระยะยาวครับสภาพร่างกายความสดนี่จะดูดีกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับชอบที่กะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์มองดูว่าชนะบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก102ปอนด์นะครับเป็นชุดดาวรุ่งเป็นประเภทเพชรตัดเพชรเลยนะครับมาดูฝั่งทางด้านซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเพชรชัยโย ใต้เพชรบุรีนะครับนักชกวัย 15 ปีนะครับมวยจากจังหวัดสตูลนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชัยโยนะครับรายนี้มีชนะคะแนนวุฒิการบูมเด็กเซียนนะครับ จากนั้นมาแพ้ฟาวยก3นะครับเพชรชาบูสิทธิ์จ่าติ๊กนะครับที่รังสิตแล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนเอาผาดรุเสจาเจตที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเพชรฟูจินายกสร้อยเวียงยองลำพูนหรือสิทธานเอกนักชกดาวรุ่งวัย 13 ปีครับมวยจากชุมแพขอนแก่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเพชรฟูจินะครับรายนี้มีชนะน็อกที่3นะครับเพชรอาวุธกิ๊กพระราม7ที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรดำเสาพวงทองที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดนี่สะดุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรสิงห์ชัยมวยหูบังลิศเสรีไทยนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนธันวาคม 68 ที่ผ่านมานะครับล่าสุดนี้ก็ สะดุดแพ้ให้กับเพชรสิงห์ชัยเพื่อนร่วมค่ายของเจ้าเพชรชัยโยคู่ชกในวันนี้นะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกเวทพิกัด102ปอนด์นะครับเป็นชุดดาวรุ่งเป็นมวยเวทเล็กๆน้ำหนักของทั้งคู่นะครับเมื่อช่วงเช้าก็ลดกันไปคนละนิดคนละหน่อย เพชรชัยโยนี่มา 102.2 ลด 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกเพชรชัยโยที่สูง 160 เซนติเมตรปล่อย 46-17 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ใต้เพชรบุรีที่จังหวัดระยองนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเพชรฟูจินี่มาขึ้นชั่ง 102.3 ลด 0.3 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 48-49 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิหารเอกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับดูจากรูปร่างเพชรฟูจินี่จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเนื้อตัวดูดีทั้งคู่ปล่อยๆดูว่าเพชรฟูจิจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับคู่นี้เป็นประเภทชุดดาวรุ่ง แล้วก็ อาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรชัยโยนี่เป็นมวยขวานะครับรายนี้เดินได้ถอยเป็นนะครับนอกได้ในดีแล้วก็เป็นมวยที่มีโต้มีเถียงตลอดครับรายนี้นอกในนี่สู้ทุกลูกเลยนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเพชรชัยโยนี่ส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ในตอนค่ำๆนะครับ ในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับเพิ่งจะมาชกกลางวันได้ไฟต์2ไฟต์ดูว่าความคุ้นชินในการชกกลางวันนี่จะเป็นรองนะครับเพชรชัยโยก็ต้องบริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเพชรฟูจิรายนี้เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะดักถีบครับในมีขวางตีสู้รายนี้ซ้ายจัดจ้านนะครับซ้ายผ่านตลอดนะครับชกอยู่กลางวันเป็นประจำความคุ้นชินนี่ดูจะได้เปรียบนะครับก่อนหน้านี้ผลงานฟอร์มของเพชรฟูจิก็สดมากๆชนะมารวดเพิ่งจะสะดุดในครั้งหลังสุดนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูคล้ายคลึงครับวัดกันเลยครับระหว่างขวากับซ้ายเมื่อเป็นเรื่องกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรฟูจินะครับรายนี้รูปร่างดีนะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายเพชรฟูจินี่ก็เดินได้ถอยเป็นเหมือนกันนะครับวงนอกนี่แข้งนี่ดูจะวางแม่นนะครับแต่ละพับเตะแล้วคาส่วนในก็มีจับมีขวางใกล้ๆอาวุธรับครับมีศอกสลับด้วยคอยงัดคอยฟันครับลุ้นพลิกเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้ตลอดมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีบทเบียดไปกันไปนี่ดูจะดุดันกว่านะครับคู่รองของรายการครับชอบที่เพชรฟูจินายกสร้อยเวียงยองลำพูนหรือสิทธานเอกมองดูว่าชนะเพชรชัยโยใต้เพชรบุรีนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัด114 ปอนด์นะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือคีเรียนผู้มันม่วงนะครับหรือคีเรียนออุรุดรเพชร40,000นะครับตัวเดียวกันนักชกวัย17 ปีนะครับมวยจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช ผลงานฟอร์มหลังของทางด้านคีเรียนนะครับรายนี้มีชนะคะแนนยอดกันชนะนครศรีนะครับที่สุราษฎร์จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรพอใจบัตทุ่งเขาหลวงที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี่มาชนะน็อกคู่ที่2ครับอนันตชัยรานา วอเตอร์ไซด์ที่ช่อง7เมื่อเดือนมกราคม69ที่ผ่านมานะครับส่วนผู้ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้คือผู้มาเยือนครับนี่คือเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นักชกวัย17 ปีครับจากปทุมธานีผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีแดงนะครับมีชนะคะแนนพลายทองคำแอสสันป่าตองจากนั้นมาชนะคะแนนปากีสถานเอราวัณแล้วก็หลังสุดนี่มาชนะน็อกที่3นะครับโคชินอนักสินโตเกียวที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคม68ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเพชรสีแดงที่3เมื่อราชดำเนินในศึกในสายของเพชรยินดีนี่ฟอร์มสดนะครับชนะมาตลอดเลยนะครับ คู่ เอกนำรายการครับเวทพิกัด114 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าคีเรียนนี่มา 114.8 นะครับลด 0.8 รูปร่างช่วงชกนี่ก็สูง 160 กว่าๆนะครับปล่อยๆนี่ 54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่เพชร 40,000 นะครับที่นครศรีธรรมราชส่วนคู่ชกเพชรสีแดงครับมาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 55 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศรีเจริญทรัพย์ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาดูคีเลียนจะเลื่อมๆอยู่นิดนึงส่วนเพชรสีแดงจะได้ทางกว้างทางหนาเนื้อตัวดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็ใกล้เคียงกันครับคู่นี้ ต่างศึกต่างสายนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนี่คีเรียนนะครับเป็นมวย fighter เลยครับรายนี้เปิดเกมเดินชนเดินเสียบเดินแทงเตะน้ำปล้ำตีเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็หมัดศอกแรงด้วยเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธรับ ใช้หมัดใช้ศอกได้ดีนะครับสำหรับเจ้า คีเรียนแต่ว่าวันนี้นอกจากเข่าในที่แข็งแกร่งแล้วหมัดศอกก็ต้องออกทีๆครับเพราะว่าคู่ชกนี่ประเภทเก็บกันอาวุธเก่งนะครับจังหวะมวยนี่ดูว่าคีเรียนจะเป็นรองนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้าน เพชรสีแดงครับผู้มาเยือนครับรายนี้ก็เป็นมวยทรงฝีมือวงนอกเก็บกันบังโต้ครับดักเตะดักแทงส่วนในก็ไล่แขนแทงสู้อาวุธครบเครื่องคล่องนะครับเลยหลังนี้ก็ฟอร์มดีครับชนะมารวดอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจนะครับผลงานฟอร์มหลังส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่รอบค่ำตอนกลางคืนนะครับไฟนี้มาชกกลางวันก็ต้องจัดการบริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับความคุ้นชินในการชกกลางวันนี่จะดูเป็นรองนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับเมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างเพชรสีแดงครับรายนี้ทักษะมวยดีนะเพชรสีแดงนี่เก็บกันบังโต้ดักเตะดักต่อยวงนอกนี่ประเภท เก็บกันโกโก้โต้แม่นๆนะครับส่วนวงในเพชรสีแดงนี่แก ยกเสียบแล้วก็ตั้งกำแพง เสียบแล้วแช่เสียบแล้วคาป้องกันตัวเบ็ดเสร็จเลยนะครับดูว่าอาวุธมวยนี่หลากหลายเลยครับแล้วก็ไหวพริบลูกร่อลูกชนดีด้วยเบียดไปเบียดมาเอทีคาทีนี่ดูว่าเพชรสีแดงจะเก่าเกมกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์มองดูชนะคีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับเดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่องบังช่างศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight กันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกออกชอบที่ เพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับเคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนครับวันนี้ก็ขึ้นมาได้ใหญ่ครับได้เปรียบช่วงเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงครับประเภทเข่าแหลมแทงลึกมองว่าชนะซุปเปอร์จิ๋วสอพงษ์อมรส่วนคู่ที่2ของรายการออกชอบที่กะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับน้ำหนักเมื่อช่วงเช้านี่ดูว่าจะมาหย่อนมาต่ำกว่าพิกัดหน่อยครับแต่ว่ารายนี้หัวใจนี่เกินร้อยบูสู้ดุดันแล้วก็ปล่อยใจปลายแรงครับมองว่าชนะบิ๊กบูมชอแชมเปี้ยนส่วนคู่รองของรายการเพชรตัดเพชรครับออกชอบที่เพชรฟูจินายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายนะครับนอกได้ในดีหมัดศอกแรงด้วยมองว่าชนะเพชรชัยโยใต้เพชรบุรีและคู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายออกชอบที่ผู้มาเยือนอย่างเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับครบเครื่องคล่องครับอาวุธมวยมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับรายนี้เดินได้ถอยเป็นแล้วก็ บูได้บุญได้ครับจังหวะมวยดีครับแล้วก็ลูกล่อลูกชนที่ใช้ได้เลยครับมองว่าชนะคีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังชั่งครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ